เจรจาต่อตาย ตอน โทสะ เขียนโดย Tiara บทที่หนึ่ง หลายปีก่อน บนถนนสายเก่าที่เป็นเส้นทางเดิม ก่อนจะมีการสร้างทางด่วนจากกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น ไม่น่าขับรถในช่วงค่ำมืดเอาเสียเลย โดยเฉพาะในเวลาที่มีฝนโปรยปลายอย่างนี้ มันยิ่งทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นย่ำแย่ลงไปอีก แต่จตุรพัฒน์จำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้เพื่อกลับเข้ากรุงเทพให้ทันเวลาหลังจากมาทำธุระเรื่องซื้อขายที่ดินเรียบร้อยแล้ว ค่ำนี้เขามีงานเลี้ยงสำคัญรออยู่ในโรงแรมหรูกลางเมือง มันเป็นงานวันเกิดและงานเลี้ยงฉลองการโยกย้ายเข้ามาทำงานในส่วนกลางของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ที่เขาเคารพนับถือมานาน และพวกเขาก็มีธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่ด้วย ชายวัยห้าสิบปีที่เริ่มลงพุงและศีรษะล้านกลางกระหม่อม มีเงินมากมายจากการทำธุรกิจหลากหลายประเภท เขาเริ่มตั้งตัวได้จากการซื้อขายที่ดิน ต่อมาก็เริ่มธุรกิจเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถยนต์มือสอง และธุรกิจนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งรถ แล้วล่าสุดยังหันมาจับธุรกิจจัดไฟแนนซ์อีกด้วย ชีวิตของเขาสร้างฐานะกับบารมีมาเกือบยี่สิบปี และทุกอย่างกำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ สภาพถนนตอนนี้สองข้างทางเป็นต้นหญ้าสูงสลับกับคูน้ำ มีบ้านคนอยู่บ้างแต่ก็ปลูกห่างกัน แสงไฟข้างถนนริบหรี่เพราะไม่ใช่เสาไฟสูงเหมือนถนนสายหลัก นานๆทีจะมีรถขับสวนทางมา ต่างฝ่ายต่างก็พยายามประคับประคองรถให้อยู่ในเส้นทางของตน ถนนสองเลนซึ่งรถต้องวิ่งสวนกันไปมาแบบนี้ สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายหากไม่ใช้ความระมัดระวัง ปกติแล้วจตุรพัฒน์ชอบขับรถเอง ไม่เหมือนภรรยาของเขาที่มีคนขับรถส่วนตัวให้ ชายวัยกลางคนเป็นพวกคลั่งไคล้รถยนต์ ดังนั้นเขาจึงไม่ชอบใจนักหากจะมีคนอื่นมาแตะต้องรถ จังหวะที่กำลังเร่งเครื่องให้แรงขึ้นอีกนั้น แสงจากไฟหน้ารถคันข้างหลังก็ส่องสว่างเข้ามาปะทะกับกระจกมองหลังของเขาพอดี จตุรพัฒน์ที่หงุดหงิดงุ่นง่านกับทุกอย่างรอบตัวอยู่แล้วนั้น ยิ่งมีอารมณ์เพิ่มมากขึ้น อะไรวะ มึงรีบมึงก็แซงไปสิ เขาตะโกนบอกทั้งที่คนฟังนั้นไม่สามารถจะได้ยิน แสงไฟจากรถกระบะยังสะท้อนอยู่ในกระจกมองหลัง คนขับเปิดไฟสูงใส่รถของเขา นั่นยิ่งเป็นการจุดอารมณ์ให้เจ้าของรถคันข้างหน้า มันเป็นเรื่องที่แปลกอยู่อย่าง หากเป็นการขับรถบนท้องถนนแล้ว แม้แต่คนไม่รู้จักกัน ก็สามารถเป็นศัตรูกันได้ จตุรพัฒน์ไม่สามารถหลบเข้าด้านซ้ายไปมากกว่านี้ได้ เพราะไหล่ทางแคบ และข้างทางยังเป็นหนองน้ำเล็กๆอีกด้วย ยิ่งความสามารถในการมองเห็นลดต่ำลงด้วยสภาพอากาศเช่นนี้ การหลบลงข้างทางเป็นเรื่องที่เสี่ยงมาก รถของเขาอาจจะตกลงไปข้างถนนได้ ไอ้นี่ จะเอายังไงวะ รถกระบะพยายามจะแซงขวาขึ้นมา แต่มีรถขับสวนมาพอดี เขาจึงจำเป็นต้องหลบเข้ามาในตำแหน่งเดิมอีกครั้ง จตุรพัฒน์ยิ้มมุมปากด้วยความสะใจ สมน้ำหน้ากวนตีนนัก อยู่อย่างนั้นไปละมึง จากตอนแรกที่ไม่คิดจะเอาเรื่อง ตอนนี้จตุรพัฒน์กลับรู้สึกสนุกกับการ
Sample complete. Ready to continue?